เค วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มอง เราจะมาเกรียนกันนะครับ
เกียร์อะไรเนี่ยคุณ
เกรียนหรือสร้างบ้านดี
สร้างบ้านกัน ตัดไม้ทำลายป่า
คุณตี
ช่วยชนฮะ
คุณตีครับ
What the
ต้นไม้นี้มันตบไม่ได้ครับตบแล้วมันขึ้นมาใหม่
ผมลืมไม่ โอ พี ขึ้นมา
ไอ้ตี แม่งแม่งคุณพีกูไอ้ แล้วอะไรจะ drop ให้ผมไหมเนี่ยฮะ
<laughs> ผมลืมครับ โทษที
อ่ะ
นี่ อ้าว
โอเค
ได้ยังครับ
เสร็จแล้วนะ
อ่ะ ตบใหม่ดิ
เนี่ย ก็มาแย่
ตบใหม่ ตบใหม่
มันไม่หายครับมันมาอ่ะ
อ๋อ
กดใหม่กดใหม่
เดี๋ยวคัดแป๊บ อื้อ โอ้ โอ้ เอา มาปุ๊บแม่งตกน้ำเลย เหี้ย ถ่ายปุ๊บแม่งตกน้ำเลย มาดิ
ครับ
สร้างบ้านกันเลย <laughs> มาไม่พูดอะไรเลย
อีกแล้วอ่ะคุณมันเฟลอีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตัวคุณไม่ขยับเลยก้มหัวทำหาเลย
<laughs> ผมขยับนะผม
เอาเอาเอา
ผมขยับยังอ่ะ
ขยับละเออตีได้ละ
แม่งเจาะรอตีผมอย่างเดียวเลย
ปาครับเราไปไหนดี
ผมตัดไม้ดีกว่า
คุณตัดไม้เดี๋ยวผมเล่ร่อนกลางทะเล
ไป โต๊ะครับ
ก็ ตาเอ๋
ผมไม่ขุดหินให้มาทำที่ตัดไม้แบบทองคำอะไรพวกนี้ <laughs> กระถุย
นี่เราอยู่กับคุณตีนะครับผมได้กดอัดใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้เฟลใช่ไหม
ใช่ครับ อ่า เจอหินแล้ว หิน
คือ ทุกคนจะได้ยินผม ว่าคุยคนเดียวนะครับผมคุยกับคุณตีนะครับคุณไม่ต้องสนใจครับ Windows ผมแม่งกาก
<laughs> Windows ล้ำยุคอะครับ
Windows เอ็กซ์ พี
<laughs> ล้ำยุคอะครับ
นึกว่า Windows Windows เจ็ดมาตั้ง
เอ้า
สองสามปีแล้วมั้ง
ขุดมาเจอถ้ำอะฮะ
เหรอครับ
คุณคุณ เดี๋ยว เดี๋ยว มีอะไรจะให้ เดี๋ยวแป๊บ
แฮ่แฮ่
เดี๋ยวผมตัดทำที่ตัดไม้เหล็กให้ เอ้ย <laughs> ไอ้เยี่ยมที่ตัดไม้หิน คุณลองเอาไปตัดไม้เลยครับ แล้วคุณจะรู้เลยอะ
รู้เลยเหรอ
จริง
เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ
<laughs> รู้เลยครับ
คุณทำอะไรของคุณอ่ะ
รู้ไหมล่ะ
ไม่รู้ครับผมเลยถามคุณเนี่ย
แน่ <laughs> ผมลงปลั๊กอินเอาไว้ ผมบอกแล้ว
คุณก็เกรียนเกิน
โอ้ เราจะได้ได้ไม้ง่ายๆครับ
อ๋อครับครับได้มาง่าย
<laughs> ไม่ง่ายโคตรเดี๋ยวตัดอันเดียวแม่งมาเป็นท่อนเลย
ๆใช่ตัดแค่อันล่างแม่งมาทั้งต้นเลย
<laughs> เจ
เดี๋ยวเราจะได้ไม้มาเยอะๆเราจะไปสร้างกัน
ผมว่าสร้างแถวนี้แหละเชื่อผมดิ
อันนี้มันมีวันพังไหมคุณ
ฮะอะไรพัง
อันนี้มันพังได้ไหม
อะไรครับ
ไอ้ขวานเนี่ย
พังได้หมดเลยครับทุกอย่าง
เออแค่ล็อกอินไว้พังได้
อืม ก็ใช้ได้อยู
เหมือนเหมือนแบบเอาขวานจุดจุดระเบิดที่ใต้ต้นแล้วก็ระเบิดขึ้นไปไงไม่รู้
่ <laughs> แม่งระเบิดทั้งต้นเลยครับ
ใช่ครับระเบิดบูมเดียวเราได้หมดหมด
แค่ แค่นี้พื้นที่แม่งว่างเลยครับ
คุณสร้าง ที เอ็น ที เป็นไหม
สร้างเป็นนะแต่ต้องไปล่า creeper
ฮะ
ต้องไปล่า creeper ครับ
ไปเดเราไปล่า creeper
ไปล่าสักสิบตัว
สิบตัว
อืม
ได้ ที เอ็น ที กี่ตัว
ก็ห้าตัวได้ประมาณอันหนึ่งครับ
โอ้โหคุณ <laughs> ทำไมมันสักกันดารอย่างนี้
<laughs> มันเป็นวัตถุอันตรายโอ้เขาต้องจำกัดการได้มั่งดิ
แม่งไม่หาย
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลครับแดกแม่งไป
ผมก็ได้แอปเปิลมาแต่ยังไม่กินครับ
เอาไม้ไปสร้างบ้านซะเดี๋ยวผมไปขุดแร่ให้
มอนแดกไอ้นี่ไป
แดกไป
ไอ้เนื้อเนื้อเนื้อเน่าไง
เอ้าครับผิดอีกแล้วกูจะครับที่ตัดไม้มาหาพี่มึงอะผมนะครับที่ขุดเสือครับที่ตัดไม้อีกแล้วครับ
ครับคุณเอามาอะไรให้ผมสองอันเนี่ย
<laughs> ผมอยากให้คุณไงช่างตัดไม้มืออาชีพ
ตัดทุกวัน
ไปสร้างบ้านด้วย
ครับผมจะหาอะไรดีวะเดี๋ยวผมทำไม่ดีวะ
ไม้คุณอย่างเยอะรู้แค่นั้น
เยอะสิครับคุณมาให้ผมอย่างเดียวอะคุณไม่เอาเลย
ผมจะขุดแร่ให้ไงโอ้แอปเปิลคุณหิวยัง
อ้าวยังครับ
โอเคกูแดกเองก็ได้วะอร่อย
ยัง โอเคผมทำ
ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งสปริงเต้น <laughs> อย่างเทพ
ทำที่ขแต่ก็ซับกันดานเหมือนเดิม
ผมว่ามันไม่มืดอ่ะ
คุณคุณไปหาอะไรครับตอนนี้
ผมมาหาคุณแร่ให้คุณโอ้ซอมเพซอมเพ
อุ้ยล่วงคุณครับผมได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ
ข้างขวาเอ้ยข้างซ้ายคุณอ่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
อืมครับผมปรับโอ้ไบต์อะ ผมลงไปเผชิญกับซอมบี้แล้ว มา มา มา
คุณก็โหดเกิน
มา มา โอ้โห มันมีสามตัว สี่
ผมไป
ลงมาด้วยหน่อย
ผมขึ้นละ ผมขึ้นละ
ผมไม่อยากตาย
แล้วคุณลงไปทำอะไร
ผมเหลือครึ่งหัวใจ เออ
แหละครับ
เรียบร้อย เอา
คือ
เอาไม้มา
แป๊บนึงครับผมกำลังทำให้
ทำดาบหินให้หน่อย โอ้ แซปปิ้งตกเต็มเลยอะครับ
โอเค
ผมวิ่งเก็บมัน
อ่ะคุณดาบหินเอาไป
กลางเหี่ยว แอปเปิลตกเต็มเลยอะครับ
ครับแอปเปิลตกแล้วผมจะได้แดกไหม
ผมแย่งมาก่อนเนี่ย จับ
ไอ้คุณตี
เอาไป แอปเปิลสองอัน ฉันให้น้อยเนอะ
ขอบใจมากนะ
กูต้อง กูต้องลงไปไฟกับมันอย่างไงไหม
เป็นไฟอะไรของคุณ
อยู่ไหนวะ
คุณจะลงมาทำอะไรอีกเหรอ
นี่ครับเจอแล้วไอตัวการ มา มา มามา
ทำไมคุณไม่ทำไฟครับ
โอ้ สเกล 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 สเกล
skeleton เหรอ
อู้ จะตายอีกแก
อู้จะตายอีกแล้วหรือว่าคุณอู้ตายอีกแล้ว
มอนโหดนะ โอ้ย มอนโหดมากเลยอะครับ
เฮ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยคุณ
<laughs> นี่ไงทาน
โอ้ยคลิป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 
ไอ้เหี้ย
คุณช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย ปูดันอะไรวะ
โอ้ยคุณมองไม่เห็นเว้ยช่วยด้วยแอะ creeper
ระวัง
โอ้กูบอกผมว่าเดียวไอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยไอ้ยทางออกอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ผมเจอลาวาครับคุณ
เฮ้ยบุ้มตายสัตว์ของตกเต็ม
สเกล ตาย ตายกันหมดเลย <laughs> คุณแม่งตาย
ได้
<laughs> เดี๋ยวผมขุดถ่านดีกว่าครับ
คุณไม่ทำไฟให้ผมผมจะมองอะไรเห็นเลยครับ
ก็ผมลงมาขุดถ่านให้คุณเนี่ย โอ้
โอ้โหของผมหล่นเต็มเลยลงขึ้นมามาขึ้นมาของกลับเข้าตัวข้าเดี๋ยวนี้
ของอยู่กับผมเนี่ยครับ
แล้วทำไมผมไม่ได้อะได้แค่ต้นไม้ต้นเดียว
ก็มันอยู่กับผมหมดเลยครับ คุณอยู่ไหน
คุณเอาไม้ผม ผมอยู่เนี่ย
เอ้ย อย่าไปขุด เดี๋ยวผมขุดให้ มันต้องใช้ที่ขุด
คุณก็เอาไม้ผมดิ
อืม เอาไม้ไป <laughs> ใครมันยิงอะ
เอามา เอามา เอาของฉันมา
ไอ้คุณต้นนี่ ไป เอาไป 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 เอาไป
ดีมากที่ขุดลงฉันล่ะเอามาแต่ไม้
เอาไปที่ขุด
thank you หลาย
ผมขุดเลยก่อน เหล็กนี่สำคัญ เราเอาไปทำอะไรครับ
แล้วจอผมไปไหนเนี่ย
จอบคุณเหรอ
คุณเอาจอผมไปไหน
จอบคุณผมไม่รู้
ผมต้องคุณต้องรู้สิคุณต้องเก็บไปได้แหละ
เอาคุณที่ขุด เอาไป ล้างล้างล้าง
ไหน
<laughs> อีทำไมคุณธนูเต็มตัวเลยครับ
เอาเหรอผมโดนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ผมเพิ่งตายไปเมื่อกี้นี่
เฮ้ย คีปี้ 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 ทำไมเราฆ่ามันไม่ได้สักทีอะ creeper เราก็ไม่ได้ของมาทำ ที เอ็น ที เลย
นั่นแหละครับฆ่าได้ยัง
แม่งอึดเกิน โอ้ เจอลาวา
ลาวานี่ทำอะไรได้มั่งครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ขุดถ่านไป
นอกจากฆ่าเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอ้โอ้โอ้เอ้ย
อือ
เอ้ย เอ้ย อื้อหือ ข้างล่างมีหนึ่งตัว คุณลงไปไฟกับมันดิ
ฮะ
ไฟกับมันดิ
ใครคือไฟไฟกับใครวะ
น่ะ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 
อ้าว skeleton มานี่เลยนายทำเราไว้ เรายังไม่หายเคืองเลยเออ
อืม
ไปไหนแล้ววะ
มันตายเพราะฝีมือผมเนี่ย
อือ เฮ้อเหมือนผมจะเจอ dungeon อีกแล้ว โอ้โห บาตะไทยเลยวะคุณเอ้ย
เดี๋ยวผมขุดเลยให้
คุณช่วยได้ แอะไอ้ยตายแล้ว ไอ้ย
อย่าตายก็พอแค่เนี้ย
โอ้โหแม่งยังหนียังเดินตามผมมาอีกอะ
<laughs> แม่ง ร่วม ร่วมช่วยกันตบ ช่วยกันตบ อืม อืม
นั่นแหละ
คุณทำไฟเลยครับ
ทำไม่เป็นนะครับสอนหน่อยสิ
ก็สติ๊กอะ คุณครับสติ๊กเป็นป่ะ
ไม่เป็นครับ
<laughs> ผมรู้ว่าคุณครับเป็น
ผม
อย่า
ไม่เป็นจริงๆผมไม่เคยค้าไฟเอง
ไอ ไอแท่งไม้อย่างเงี้ย ไอแท่งไม้เงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็
แล้วก็ถ่านอยู่ข้างบน แล้วก็
ผมไม่ทานอยู่อะ
เออ ถ่านอยู่ข้างบน แล้วไอ้แท่งไม้อยู่ข้างล่างครับ เออ creeper มือ คุณ ระเบิดอีกแล้ว
คุณทำอะไรเนี่ย ผมโดนลูกหลงเลย
ลูกมันหลงเหรอครับ ก็ช่วยพาเขาไปให้กลับเหมือนเดิมเลย
โอเคขอบคุณที่สอนครับ
จุ๊บแหละ อืม เอาถ่านมาก่อน
ทานทานคุณมาบังหน้าผมอีกแน่
รวมด้วยแย่งกันขุดถ่านนะครับเนี่ย
ผมอัดมากี่นาทีแล้ววะนี่เหมือนจะนานแล้วนะ
ไม่นานหรอกครับ
เดี๋ยวผมอัด
เอาสักถึงประมาณเท่าไหร่ดี
ผมได้แค่สิบห้านาทีนะ
เอาคุณไอ้นี่บอกเบอร์ไอ้เนี่ยที่ผมบอกยัง
บอกแล้วมันได้แค่สิบห้านาทีครับ
ไม่ใช่เกินกว่าครับ
เอาครับงั้นเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่ง
ผม ลองดูแล้ว
โอเคผม ใหม่ละอัดใหม่ จะได้ไม่เปลืองไฟล์
แล้วผม เดี๋ยวผมก็อ่านเลยอะ
ครับเรามาขุดอะไรอันเนี่ย
เดี๋ยวดิ
แล้วทางขึ้นของเราอยู่ไหนครับคุณ คุณลงมาคุณไม่ทำทางขึ้นไว้เหรอ
แล้วผมอันใหม่ครับแป๊บนึง